สวัสดีค่ะ ลองนึกภาพตามกันดูนะคะว่า ถ้าเรามีเหมือนกับแผนที่นำทางสำหรับชีวิตในช่วงครึ่งปีแรกนี่จะเป็นยังไง
อืม ครับ น่าจะดีมากเลย
แล้วไม่ใช่แค่เรื่องใหญ่ ๆ นะคะ แบบการงานความรัก แต่เป็นแผนที่ที่แบบซูมเข้าไปถึงรายละเอียดเล็ก ๆ ที่เราอาจจะไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลย
ครับผม เล็กขนาดไหนครับ
เล็กขนาดที่ว่าตั้งแต่เรื่องแบตเตอรี่โทรศัพท์ ไปจนถึงจังหวะที่เราก้าวขาลงจากรถเลยอะค่ะ
โอ้โห
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกข้อมูลชุดหนึ่งค่ะ เป็นคำทำนายจากหมอปลาย ที่ให้ภาพรวมดวงชะตาของคนเกิดทั้ง 12 เดือน ในช่วงครึ่งปีแรกไว้น่าสนใจมาก
ใช่เลยครับ เราจะมาเจาะลึกกันทีละเดือนเลย เพื่อสกัดหาประเด็นสำคัญ ทั้งคำเตือน วิธีแก้ แล้วก็ความเชื่อมโยงที่น่าสนใจที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำแนะนำเหล่านั้นครับ
งั้นมาเริ่มกันที่กลุ่มแรกเลยดีกว่าค่ะ มกราคมถึงมีนาคม
ครับ
ซึ่งดูเหมือนว่าธีมหลักๆ จะวนเวียนอยู่กับเรื่องที่จับต้องได้รอบตัวเรานี่แหละค่ะสำหรับคนเกิดเดือนมกราคมนะคะ เปิดมาก็เจอเรื่องที่ต้องเอ๊ะเลย
ครับผม
คือคำเตือนให้ระวังการซื้อของมีล้อหรือมีแบตเตอรี่ เพราะมีเกณฑ์ว่าจะเสียเร็วหรือได้ของไม่ดีมาค่ะ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ คือมองผิวเผินก็เหมือนคำเตือนเรื่องซื้อของทั่วไป
ใช่ค่ะ
แต่ถ้ามองให้ลึกกว่านั้นนะครับนี่อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องแบตเสื่อม แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของความเปราะบางในสิ่งที่เราพึ่งพิงทุกวันเลย
อ๋อ
คำเตือนนี้เหมือนกำลังบอกให้เรามีแผนสำรอง หรือใบรับประกันสำหรับทุกเรื่องในชีวิต ไม่ใช่แค่กับของที่ซื้อมาครับ
เป็นมุมมองที่น่าคิดมากเลยค่ะ แล้วในคำแนะนำก็มีการเสริมดวงด้วยการไปไหว้เจ้าพ่อเสือ โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพกระดูกและข้อต่อ ทำไมถึงต้องเป็นเจ้าพ่อเสือคะ
เจ้าพ่อเสือตามความเชื่อแล้ว ท่านเป็นเทพเจ้าแห่งการปกป้องคุ้มครอง แล้วก็มีพลังอำนาจมากครับ
อืม
การขอพรเรื่องสุขภาพ โดยเฉพาะกระดูกข้อต่อ ซึ่งเป็นโครงสร้างหลักของร่างกายเนี่ย ก็เหมือนกับการไปขอพลังความแข็งแกร่งมาเสริมให้รากฐานของร่างกายเรามั่นคงนั่นเองครับ
ชัดเจนเลยค่ะ จากเรื่องของใช้รอบตัว มาดูเดือนกุมภากันบ้าง ที่พาเราไปเจาะลึกเรื่องที่ซับซ้อนขึ้น อย่างความสัมพันธ์และการงานทางไกล
ครับ เดือนนี้ค่อนข้างจะสุดขั้วเลยนะ
ใช่ค่ะ เหมือนรถไฟเหาะเลย คือความรักทางไกลอาจจะไม่รุ่ง แต่การงานทางไกลกลับดีมาก
นี่คือธีมของการเลือกจุดโฟกัสที่ชัดเจนมากครับ มันเหมือนกับว่าดวงชะตากำลังบอกเราว่า ให้ลองทุ่มเทพลังงานไปที่เรื่องอาชีพที่เกี่ยวกับทางไกลหรือต่างประเทศก่อน
อ๋อ
เพราะผลตอบแทนมันจะชัดเจนและก็คุ้มค่ากว่าในช่วงครึ่งปีแรกนี้ครับ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องใช้พลังใจสูงหน่อย ก็อาจจะต้องพักไว้ก่อน หรือจัดการความคาดหวังให้ดี
แล้วคำแนะนำให้ไปไหว้พระพรหมล่ะคะท่าน
ๆ อ๋อ พระพรหมท่านคือมหาเทพผู้สร้างและลิขิตชะตาครับ การไหว้ท่านจึงมักเชื่อมโยงกับการขอพรในภาพใหญ่ของชีวิต แต่ในที่นี้การเจาะจงขอเรื่องการงานการเงิน ก็เหมือนกับไปขอให้ท่านช่วยลิขิตเส้นทางอาชีพของเรา ให้โดดเด่นแล้วก็ราบรื่นเป็นพิเศษในช่วงที่โอกาสกำลังเปิดกว้างครับ
ไปต่อกันที่เดือนมีนาเลยนะคะคำเตือนนี่เจาะจงมากๆ เรื่องสุขภาพบริเวณช่วงท้อง
ครับ ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย
ใช่ค่ะ แต่ที่คิดว่าแปลกแล้วก็น่าสนใจมากคือวิธีแก้เคล็ดที่ให้ปล่อยปลาดุกตามจำนวนวันเกิด แล้วก็งดทานปลาหัวใหญ่ มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่คะเนี่ย
เป็นวิธีแก้เคล็ดที่มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ลึกซึ้งมากครับ ปลาดุกในความเชื่อบางอย่างถือเป็นปลาที่รับเคราะห์กรรม
อ๋อ
ส่วนปลาหัวใหญ่ก็สื่อถึงปัญหาใหญ่ ๆ หรือภาระหนักอึ้ง การปล่อยปลาดุกตามจำนวนวันเกิด จึงเหมือนการเอาเคราะห์กรรมออกจากตัวตามอายุของเรา
เข้าใจเลยค่ะ
และการงดทานปลาหัวใหญ่ก็คือการปฏิเสธที่จะรับเอาปัญหาหนักๆเข้ามาในชีวิตนั่นเอง
โห พอฟังแบบนี้แล้วเข้าใจเลยอะค่ะ แล้วยังแนะนำให้ไหว้หลวงพ่อโสธรด้วยการถวายไข่ต้มด้วย
ใช่ครับ หลวงพ่อโสธรท่านขึ้นชื่อเรื่องการขอพรให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บอยู่แล้ว
ค่ะ
ส่วนการถวายไข่ต้มก็เป็นสัญลักษณ์ของการเกิดใหม่ หรือการเริ่มต้นสุขภาพที่ดีอีกครั้งหนึ่ง เป็นการแก้เคล็ดที่ครบวงจรมากครับ ได้เฉียบคมมากครับ นั่นคือธีมหลักที่ซ่อนอยู่เลย คือ สติ และความระมัดระวัง ซึ่งเราจะเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆ ในเดือนต่อๆไปครับ
งั้นเราไปดูกันต่อเลยในกลุ่มที่ 2 เมษายนถึงมิถุนายน ซึ่งเป็นเรื่องของการเดินทางและความสัมพันธ์ล้วนๆเลย
ครับผม
เดือนเมษายนนี้ใครมีแผนไปต่างประเทศต้องฟังเลยนะคะ เพราะอาจจะติดขัดเรื่องวีซ่าหรือการเดินทาง
ส่วนความรักกับชาวต่างชาติที่อายุห่างกันมากๆ ก็อาจจะมีปัญหา
นี่คือบทเรียนเรื่องการจัดการความคาดหวัง และการรับมือกับความไม่แน่นอนเลยครับ แผนระยะยาวอาจจะไม่เป็นไปตามที่คิดเสมอไป
ค่ะ พันธุ์ที่มีความแตกต่างกันมาก ไม่ว่าจะวัยหรือวัฒนธรรม คำเตือนนี้ก็เหมือนจะบอกว่า ความรักอย่างเดียวอาจไม่พอ แต่ต้องมีความเข้าใจและการสื่อสารที่ดีเป็นรากฐานที่แข็งแรงด้วย
มาถึงเดือนพฤษภาคม อันนี้เหมือนให้โชค แล้วก็มีบททดสอบตามมาเลยนะคะ
ครับ ยังไงครับ
คือมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากมรดกหรือการลงทุนเก่าๆ แต่ก็มีคำเตือนที่แบบอ่านแล้วต้องขมวดคิ้วเลยว่า ห้ามลงทุนในที่เดิมๆ แม้จะเคยได้กำไรมาแล้วก็ตาม
อืม
เอ๊ะ แต่มันไม่ขัดกับหลักการลงทุนที่ว่าให้ต่อยอดความสำเร็จหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ในโลกของการลงทุนอาจจะใช่ แต่ในมุมมองของดวงชะตาคำแนะนำนี้สะท้อนปรัชญาเรื่องการรู้จังหวะถอย และการไม่ยึดติดครับ
อ๋อ
มันเหมือนกับว่าโชคก้อนนี้เป็นเหมือนโบนัสที่มอบให้ แต่เมื่อรับมาแล้วก็ควรจะนำไปเปิดศักยภาพใหม่ๆ ในพื้นที่อื่น ไม่ใช่กลับไปเสี่ยงในที่เดิมที่อาจจะหมดโชคสำหรับเราไปแล้วครับ
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเป็นการบอกว่าอย่าโลภนั่นเอง
ประมาณนั้นเลยครับ และยังแนะนำให้ขอพรกับพระพิฆเนศคู่กับพระแม่ลักษมี ซึ่งเป็นการผสมผสานที่ทรงพลังมาก คือขอให้ขจัดอุปสรรคและเปิดทางสู่ความมั่งคั่งไปพร้อม ๆ กัน
มาถึงเดือนมิถุนายนค่ะ เดือนนี้เรื่องความสัมพันธ์โดนสปอตไลท์ส่องจังๆ เลย อาจจะต้องชัดเจนแบบไม่ทันตั้งตัว แถมยังเตือนเรื่องการเป็นสายเปย์ด้วย
เดือนมิถุนายนเป็นช่วงเวลาของการใช้เหตุผลนำความรู้สึกในเรื่องความสัมพันธ์ครับ
อืม
อาจจะมีสถานการณ์มาบีบให้เราต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ในขณะที่เรื่องงานกลับมีโอกาสดีๆ วิ่งเข้ามาเยอะมาก
ค่ะ
ดวงชะตาจึงเหมือนจะบอกว่า ถ้าจัดการเรื่องหัวใจให้เข้าที่ได้เร็วเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีพลังไปคว้าโอกาสทางการงานได้มากเท่านั้น
ฟังมาครึ่งทางแล้ว เหมือนครึ่งปีแรกนี่เป็นบททดสอบเรื่องการตัดสินใจล้วนๆเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ เป็นการปูพื้นฐานให้เราใช้ชีวิตครึ่งปีหลังได้อย่างมั่นคงขึ้น ซึ่งในกลุ่มต่อไปจะยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีกครับ
มาเลยค่ะ กรกฎาคมถึงกันยายน ซึ่งธีมดูจะดุดันขึ้นนะคะ เป็นเรื่องการหักหลังและความรอบคอบ
ครับ
เดือนกรกฎาคมกับสิงหาคมนี่น่าสนใจมาก เพราะเป็นคำเตือนเรื่องภัยที่มองไม่เห็นเหมือนกัน แต่มาในรูปแบบที่ต่างกันสุดขั้วเลย
ใช่ครับ เดือนกรกฎาคมเตือนภัยจากภายนอก คืออุบัติเหตุทางน้ำและการถูกบริวารเพศตรงข้ามหักหลัง
ค่ะ
ทั้งสองอย่างนี้คือภัยที่ซ่อนเร้นเหมือนกันครับ อย่างแรกซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำอย่างหลังซ่อนอยู่ในใจคน เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นจากภายนอก
ส่วนเดือนสิงหาคมคำเตือนกลับพุ่งเป้ามาที่ภัยจากภายใน
ครับ จากความประมาทของเราเอง
ใช่ค่ะ กับคำเตือนที่เฉพาะเจาะจงมากว่า ให้ระวังอุบัติเหตุตอนลงจากรถ แล้วก็ทำของมีค่าตกหล่น
นี้แทบจะเป็นปรัชญาเลยนะครับ เขาไม่ได้เตือนเรื่องอุบัติเหตุใหญ่โต แต่เตือนจังหวะที่เผลอที่สุดในชีวิตประจำวันของเรา
จริงด้วยค่ะ
แค่ก้าวขาลงจากรถ มันคือการบอกว่าสติที่หลุดไปแค่เสี้ยววินาทีก็เปลี่ยนทุกอย่างได้
อืม
ดังนั้นคำแนะนำหลักของเดือนนี้จึงไม่ใช่การไปไหว้พระที่ไหนเป็นพิเศษ แต่คือการมีสติและสวดมนต์ ซึ่งถ้าทำได้นะครับ นี่คือเดือนที่จะมีโชคลาภเข้ามามากที่สุดเดือนหนึ่งเลย
คือเครื่องรางที่ดีที่สุดนั่นเองนะคะ
ใช่เลยครับ
แล้วพอผ่านช่วงระวังภัยมา เดือนกันยายน ก็ดูเหมือนจะเป็นฟ้าหลังฝนเลยนะคะ เพราะเป็นเดือนที่ดวงดีมากโดยเฉพาะเรื่องงาน มีโอกาสเลื่อนตำแหน่งหรือไปต่างประเทศ
ครับ แต่ก็ยังมีคำเตือนเล็กๆ น้อยๆ ติดมาด้วย
ใช่ค่ะ เรื่องอุบัติเหตุที่ขา เช่นข้อเท้าพลิก
การตีความเชิงสัญลักษณ์ก็คือ ในขณะที่ชีวิตกำลังพุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ก็อย่าได้ประมาทกับเรื่องเล็กน้อยระหว่างทาง
อ๋อ
เพราะมันอาจจะทำให้เราสะดุดและไปไม่ถึงเป้าหมายได้ เป็นการย้ำเตือนทีมเรื่องความไม่ประมาทอีกครั้งหนึ่งครับ
และแล้วก็มาถึงกลุ่มสุดท้ายของครึ่งปีแรกค่ะ ตุลาคมถึงธันวาคม ซึ่งจะเน้นเรื่องการใช้พลังงานและจุดโฟกัสของชีวิต
ใช่ครับ เป็นเหมือนบทสรุปปลายปีเลย เดือนตุลาคมมีข้อห้ามชัดเจนมากคือ ห้ามเดินป่าหรือไปเที่ยวป่าลึก
ค่ะ
และให้ระวังการจ่ายเงินก้อนโตในสัญญาระยะยาว ธีมของเดือนนี้สรุปง่ายๆเลยคือ การอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย ทั้งในเชิงกายภาพและการเงินครับ
ส่วนเดือนพฤศจิกายนมีคำเตือนที่แปลกแต่จริงมากค่ะ คือการเสียเงินกับสิ่งที่ไม่ใช่คน
ครับผม
ซึ่งอาจจะเป็นการโดนหลอกลวงด้านความเชื่อ หรือค่ารักษาสัตว์เลี้ยงจำนวนมาก
ประเด็นนี้ชี้ให้เห็นถึงการใช้จ่ายด้วยอารมณ์ ครับ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ศรัทธาหรืองมงาย หรืออารมณ์รักและเป็นห่วงสัตว์เลี้ยงของเรา
อืม
ซึ่งเป็นจุดที่อาจทำให้เราขาดความรอบคอบได้ง่ายคำแนะนำให้ไหว้เจ้าที่ที่บ้าน จึงเป็นการกลับมาสู่พื้นฐาน คือขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใกล้ตัวที่สุดช่วยคุ้มครองดูแลทุกคนในบ้านรวมถึงสัตว์เลี้ยงด้วย
และสุดท้าย เดือนธันวาคม ปัญหาหลักคือการเสียโฟกัส เช่น ลงเรียนคอร์สแพงๆไว้แต่ไม่ได้ไป
อ๋อครับ
หรือมัวแต่วางแผนเที่ยวจนงานเสียหาย
นี่คือความท้าทายเรื่องการจัดลำดับความสำคัญในช่วงปลายปีโดยตรงเลยครับ ที่มีสิ่งเร้าเยอะไปหมด
จริงค่ะ คำแนะนำจึงเรียบง่าย แต่ทำยากที่สุด นั่นคือการวางแผนชีวิตให้ดี และมีสติอยู่กับปัจจุบัน พอเราเจาะลึกกันมาครบทั้ง 12 เดือนแล้ว มันชัดเจนมากเลยนะคะว่า มีเส้นเรื่องบางอย่างร้อยเรียงกันอยู่ พอจะสรุปเป็นภาพรวมสำหรับทุกคนได้ไหมคะว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ คืออะไร
ได้เลยครับธีมหลักที่ร้อยเรียงอยู่เบื้องหลังคำทำนายทั้งหมด ก็คือความสำคัญของสติและความไม่ประมาท
อืม
อย่างที่เราคุยกันมาตลอด จะเห็นว่าคำเตือนส่วนใหญ่สามารถป้องกันได้ด้วยการใช้ชีวิตอย่างรอบคอบและมีสติอยู่เสมอ
ค่ะ
นอกจากนี้ในข้อมูลชุดนี้ยังได้ให้ชุดเครื่องมือทางจิตวิญญาณ หรือองค์เทพที่ควรบูชาเป็นพิเศษในปีนี้ไว้ด้วยครับ
โอ้ น่าสนใจมากค่ะ มีองค์ไหนบ้างคะ
แบ่งเป็น2กลุ่มหลักครับ กลุ่มแรกคือสี่พระแม่ หรือเทพสตรี
สี่พระแม่
เป็นเหมือนพลังแห่งการดูแลและเกื้อหนุนครับ องค์แรกคือพระแม่ธรณี ท่านคือความมั่นคง เป็นพื้นฐานของทุกสิ่ง การไหว้ท่านคือการเสริมสร้างรากฐานชีวิตให้แข็งแกร่ง
อ๋อ เป็นเรื่องของรากฐาน
ใช่ครับ องค์ที่สองคือพระแม่คงคา ท่านคือความชุ่มชื่น การไหลเวียน การไหว้ท่านจะช่วยให้ชีวิตราบรื่นไม่ติดขัด
ค่ะ
องค์ที่ 3 คือพระแม่ศักติหรือพระแม่อุมาในปรางขี่สิงโต ปางนี้คือพลังแห่งการปกป้อง ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย เหมาะมากกับการป้องกันมิจฉาชีพและการหลอกลวงในยุคนี้
อืม
และองค์สุดท้ายคือพระแม่ลักษมี ที่เป็นองค์เนื้อโลหะนะครับ ท่านคือเทพีแห่งโชคลาภและความมั่งคั่งแบบเหนือความคาดหมาย
เป็นสี่พลังหญิงที่ครอบคลุมมากๆ แล้วกลุ่มเทพบุรุษล่ะคะ
สำหรับเทพบุรุษจะแนะนำพระโพธิสัตว์กวนอู ในปางที่มีมังกรอยู่ด้วยครับ
อ๋อ ต้องเป็นปางนี้
ครับผม ปางนี้จะโดดเด่นมากในเรื่องการเสริมบารมี ช่วยให้บริวารเกรงใจ ลดปัญหาการถูกหักหลัง และทำให้เส้นทางที่เรามุ่งไปนั้นราบรื่นไร้อุปสรรคครับ
ฟังทั้งหมดแล้ว แม้ว่าคำทำนายจะเต็มไปด้วยคำเตือนและวิธีแก้เคล็ดที่ดูเฉพาะเจาะจงมากๆ แต่ก็รู้สึกได้ว่าหัวใจสำคัญที่แท้จริงอาจจะไม่ใช่การทำนายอนาคต
ครับ
แต่เป็นการกระตุ้นให้เรากลับมาใช้ชีวิตอย่างมีสติ รอบคอบ และใส่ใจในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆรอบตัวเรามากขึ้นนะคะ
ใช่ครับ และผมอยากจะเสริมว่าการใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ไม่ใช่แค่เพื่อป้องกันโชคร้าย
ค่ะ
แต่ในคำทำนายยังบอกเป็นนัยยะด้วยว่า มันคือประตูไปสู่โชคดีที่เราคาดไม่ถึงเช่นกัน
อืม
และนั่นก็นำไปสู่ประเด็นสุดท้ายที่น่าชวนคิดต่อนะครับว่า นอกเหนือจากการบอกอนาคตแล้ว ข้อมูลชุดนี้อาจกำลังบอกเราว่า แม้ดวงชะตาหรือปัจจัยภายนอกจะมีอยู่จริง แต่เครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการนำทางชีวิตก็คือ สติ และการกระทำของเราเอง
ค่ะ
นี่จึงเป็นคำถามที่น่าขบคิดว่า เส้นทางชีวิตของเราถูกกำหนดไว้แล้วมากน้อยแค่ไหน แล้วเราสามารถกำหนดมันได้เองมากเพียงใด ผ่านการตระหนักรู้และการลงมือทำของเราเองครับ